สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์นักศึกษาในมหาวิทยาลัยรังสิตกันนะคะ
ซึ่งสิ่งที่เราจะมาสัมภาษณ์กันในวันนี้นะคะ ก็มีหัวข้อว่า Cyberbullying ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่านักศึกษาในมหาวิทยาลัยรังสิตมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องของ Cyberbullying ไปกันเลย
ไปกันเลย
รู้จัก Cyberbullying ไหมคะ
รู้จักค่ะ
ก็รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ รู้จักอยู่บ้างค่ะ
ไม่เคยอะค่ะ
เคยค่ะ โดนหนักมากเลยค่ะ
ไม่เคยนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นด้วยค่ะ
เคยค่ะ เคยค่ะ
เป็นคนที่ค่อนข้าง toxic อยู่พอสมควรเลยนะคะ ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัว เอาความคิดตัวเองเป็นที่ตั้งส่วนใหญ่ค่ะ
เคยโดนบูลลี่มาก่อนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะเคยเลยมาบูลลี่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีใครดีเท่าค่ะ
เขาน่าจะมีปัญหาแบบว่าเกี่ยวกับทางด้านความคิดอะค่ะ เราก็เลยต้องไม่ต้องไปยุ่งกับเขาดีกว่าค่ะ
อย่างแรกเลยเราก็ต้องดูตัวเราเองก่อนนะคะ ว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่าที่ทำให้เขาไม่ชอบเราแล้วก็มาด่าเรานี้ และถ้าเกิดเราดูแล้วเราไม่ได้ทำอะไรผิดจริง ๆ ก็แสดงว่าเรื่องเนี้ยเราไม่ได้ผิดแล้ว ก็เป็นเราไอ้คนนั้นก็ต้องจัดการความรู้สึกของตัวเองค่ะ เราก็ทำได้แค่แบบอย่าไปสนใจ เพราะว่าเราไม่ได้ผิด
จริงๆ เราสามารถต่อสู้ได้นะคะ อย่างเช่นแบบว่าบางเรื่องอ่ะมันไม่ใช่เรื่องจริง
บางทีถ้าสมมติว่าไม่ร้ายแรงมากก็อาจจะไม่โต้ตอบกลับ
ทำไมเราต้องแก้ไขแก้ค่ะ
พยายามเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นค่ะ ไม่เข้าไปยุ่งวุ่นวาย แล้วก็เหมือนเฟดตัวออกมาค่ะ
คือเราจะไม่สนใจคนอื่นที่เขามาอันนี้บูลลี่เรา เพราะว่าคือเราเป็นเราอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องแคร์คนทุกคนบนโลกนี้ค่ะ
อย่างที่เห็นนะคะว่า Cyberbullying คนส่วนใหญ่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นและไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นเราจึงรณรงค์และขอความร่วมมือในการไม่เพิกเฉยต่อสิ่งเหล่านี้ในสังคมเรานะคะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ นักศึกษาม.รังสิตที่ได้มามีส่วนร่วมในคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณรายวิชารู้เท่าทันสื่อดิจิตอลที่เปิดโอกาสให้เราได้มานำเสนอและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง topic ของวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ